ผมเกือบจะสแกนในนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เขาบอกว่าพอสแกนปุ๊บมันจะมีเหมือนให้โหลดแอปแอปหนึ่งคล้ายๆแอปดูดเงินผมก็เลย
อืม อืม
ชะงักเลย
มันส่งมางี้เลยเหรอ
ใช่
ครับเป็นไปรษณีย์อย่างนี้เลยเหรอ
ไปรษณีย์มาแต่เช้า
อ๋อจ่าชื่ออะไรเงี้ยมาจากมัธยาเหรอ
ใช่
ยังงงเลยอุ้ย
อ่ะแล้วมันว่าไงอ่ะได้รับอะไรล้านหนึ่ง
มันบอก
มันให้ขูดนี่
ว่าให้ขูดตรงเนี้ยนะผมก็ใช้เหรียญขูดอันนี้อ้าวได้เงินรางวัล1.1
อ่า อ่า อ่า
ล้านบาท
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พี่
เดี๋ยว ได้เงินรางวัลล้านหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับนี่แล้วก็มาตรวจเงินรางวัลมันจะมีเงินรางวัลทั้งหมด
โอ้ อืม
8รางวัลนะพี่เนี่ย
อืม
รางวัลที่หนึ่งรถ Mercedes-Benz ใช่ปะ
อืม
ผมได้รางวัลที่สอง
อืมมัน
เลขมันตรงกันใช่ไหมก็ได้รางวัลเนี่ย
อ่าไหนมันมีเลขบอกงี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ผมก็เข้าเน็ตดูในเว็บพันทิป
อ่า
มันมีคนได้รางวัลเหมือนผมเลย
อ๋อ
มันก็บอกว่าได้รางวัลเดียวกันเลยนะผมก็บอกระวังตกเป็นเหยื่อระวังให้สแกนเนี่ยผมเกือบจะสแกนในนี้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
แต่เขาบอกว่าพอสแกนปุ๊บมันจะมีเหมือนให้โหลดแอปแอปหนึ่ง
อืม
คล้ายๆแอปดูดเงินผมก็เลย
อืม
ชะงักเลยเกือบที่พี่
อืม
นั่นแหละ
อ๋อแล้วเห็นตะกี้ข้างล่างก็มีสแกนอีกแผ่นใหญ่ในแผ่นใหญ่เห็นมีสแกนใบสแกนอะไรอีกเนี่ย
นี่นี่นี่
อ๋อ
เนี่ย
มีรูปผู้บริหารด้วยแต่ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
เนี่ยครับ
รูปเข้ามาแอบอ้างหรือเปล่าไม่รู้
ทนายความเอ่ยผู้โชคดีนักบัญชี
อ่าอ่า อ่า อ๋อนี่คือผู้โชคดีที่เคยได้
น่าจะใช่ครับพี่เนี่ย
อ๋อแต่ไม่รู้ว่าแอบอ้างเข้ามาปะนะ
ใช่
อืมอ๋ออันนี้คือรหัส
ก็ฝากตรวจสอบกันแล้วกันครับ
รหัสที่ได้นะใครได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ
ใช่รหัสผมได้ตรงไปเลยเห็นไหม
อืม
BL 05230819เนี่ย
หนึ่งล้านเลยเนอะอืม
1.1 ล้านบาท
ไปไหม
ไม่เคยไม่รู้จักแบบแล้วก็ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยทำธุรกรรมอะไรต่างๆแล้วมันจะส่งมาได้ยังไง
อ๋อไม่รู้จักเลย เหรอ อืม
ก็อยู่ยังงงอยู่ว่ามันเอาชื่อแม่มาจากไหน
อ๋อ
ชื่อที่อยู่เป๊ะเลย
มีชื่อที่อยู่พร้อมเลยเนี่ย
ที่อยู่เป๊ะเลยใช่ไหม อืม
บัญชี
อืม
ส่งไปรษณีย์มาเมื่อเช้ารีบแกะเลย
อืมรีบแกะเลย
โอ้รีบขูด
ดีใจเลยว่าได้ล้านหนึ่ง
รีบขูดเลยได้1 ล้านบาทอ่ะ
โอ้โห
แต่เมื่อวานหวยออกโดนหวยแดกไปด้วย
ตกใจ
จากไปรษณีย์ครับมาส่งจดหมายตอนนี้มันเป็นชื่อบริษัทอันนี้
<laughs>
Universal Technology จำกัดผมคือไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยทำธุรกรรมเกี่ยวกับบริษัทนี้เลยผมก็แกะดูแล้วมันบอกว่ามีของรางวัลชิ้นใหญ่แจกใหญ่ครับมันให้ใบนี้มาเป็นการ์ดผมก็ใช้เหรียญขูดมาผมก็ได้เงินรางวัล1.1
อืม
ล้านบาทครับก็ดูเทียบรางวัลเนี่ยได้รางวัล1 ล้านบาทก็ดีใจไงแต่
อืม
อืม
ผมก็ยังไม่กล้าก็กลัวอยู่เพราะเราไม่รู้จักบริษัทนี้ก็เลยเข้าเน็ตเข้าพันทิปดูว่าอันเนี้ยมีจริงไหมเขาก็บอกว่ารางวัลนี้ผมเคยได้ผมก็อยากตรวจสอบว่ามีจริงไหมเขาบอกว่ามันจะมีลิงก์ให้ในถ้าเวลาสแกนอันเนี้ยครับสแกนมามันจะเป็นให้โหลดแอปแอปหนึ่งแล้วเขาให้เหมือนแบบให้ติดตั้งเขาบอกว่าระวังนะถ้าติดตั้งแล้วมันจะเป็นแอปดูดเงินผมก็เลยอ้าวไม่ใช่แล้วก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กเตือนสังคมมาครับพี่
อืม อืม อืม
อืม
อืม
แล้วที่ส่งมาเนี่ยส่งมาวันนี้เลยไหม
ส่งมาเช้าเลยส่งมาเช้าผมก็แกะ
อ๋อ
อืม
เลย
เป็นชื่อเราหรือว่าชื่อ
อืม
ไม่ชื่อแม่
ใครคะ อ๋อเป็นชื่อ
ครับ
แม่ครับ
แม่อื
นี้
ผมไม่ได้ไปส่งลุ้นอะไรกับเขาไงอยู่ดีๆมันจะมาได้รางวัลได้ไงผมก็งงดิ
อืม
เราไม่เคยทำกิจกรรมอะไร
ครับอืม
ใช่ไม่เคยร่วมกิจกรรมอะไร
กับบริษัทนี้เลย
ครับ
กับเขา
ครับ
แต่
อืม
เขาก็น่าเชื่อถือนะมีรูปมีชื่ออะไรเงี้ยมีเบอร์
อืม
ผมก็กลัวคนที่หลงเชื่อเพราะว่าเขาส่งไปรษณีย์ไม่ใช่บ้านเดียวแน่นอน
อืม ครับ ครับอืมอยากจะฝากเตือนภัยยังไงบ้าง
ก็คือคนที่หลงเชื่อสมมติหลงเชื่อแล้วดีใจให้ได้เงิน1 ล้านได้รางวัลเยอะแยะเนี่ยถ้าไปโหลดแอปติดตั้งขึ้นมาเงินคุณหมดบัญชีขึ้นมา
อืม
ถ้าสมมติว่ามันไม่เป็นความจริงอะไรเงี้ยครับถ้าให้จริงขึ้นมาก็ติดต่อกลับมาได้เลยครับผมว่าดีใจสิลาภลอยขนาดนี้ใครจะไม่ดีใจใช่ไหม
ครับ ใช่ไหม เออ
มติชนออนไลน์สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ